เพื่อนๆคนไหนที่เพาะเมล็ดผักสลัดแล้วไม่งอกหรืองอกยาก ส่วนตัวโอจะใช้ตะกร้าขนมจีนแบบเตี้ย แล้วเราก็ใส่ peat moss ลงไปได้เลย พอใส่เต็มแล้วก็พ่นน้ำให้ผิวหน้าชุ่มๆไปเลยครับ จากนั้นก็เอาเมล็ดผักสลัดมาโรยได้เลย ครั้งนี้จะเพาะเป็นตัว mini cos กับ butterhead และจะให้งอกดีเมล็ดต้องคุณภาพ ส่วนตัวของโอ๊คใช้เมล็ดผักสลัดของสวนผักหลังบ้านนะครับ โรยเมล็ดเสร็จแล้วก็หาถุงร้อนหรือถุงแกง มาใส่ครอบไว้เพื่อให้เกิดการควบแน่น แล้วความชื้นจะทำให้เมล็ดงอกได้ดี แล้วก็หาอะไรมาครอบไว้ไม่ให้เจอแสง ครอบไว้ประมาณหนึ่งวันแล้วก็ค่อยเอาออกมา ก็จะเห็นรากเริ่มงอกออกมา จากนี้ก็ไว้ใต้สแลนโดนแดดช่วงเช้า พอครบ ห้า วันก็ย้ายต้นกล้าลงถาดหลุมได้ ส่วนดินที่ใช้ก็เป็น peat moss เหมือนเดิมครับ และขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องใจเย็นๆ เพราะเราต้องเอาต้นกล้าออกจากถาดเพาะ คือเราต้องทำให้ดินชุ่มน้ำก่อนจะได้เอาต้นออกง่ายๆ ค่อยๆแงะออกมาทีละนิด แล้วก็มาวางในถาดหลุม แล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปลายแหลม กดต้นกล้าลงไปแบบเบาๆมือนะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ให้ครบจำนวนต้นที่เราจะปลูก แล้วเราก็ถาดหลุมไปวางที่ใต้สแลนกลางแดด แล้วก็จะเลี้ยงแบบนี้ไปอีก สิบสี่ถึงสิบห้า วัน ต้นก็จะแข็งแรงพร้อมลงปลูกครับ แล้วก็มาเก็บผักที่โอ๊คปลูกไว้ ที่โอ๊คจะมาเก็บอันนี้ก็คือเจ้า radish ปลูกไว้ในกระถางรังหมูสองกระถาง ก็มาเก็บกระถางแรกกันก่อน กระถางนี้หัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีสวยสักแค่ สองถึงสาม หัว ที่เป็นแบบนี้โอ๊คคิดว่าน่าจะโดนแดดแรงเกินไป เพราะว่าในส่วนกระถางที่สองแต่อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ได้ร่มเงาตอนประมาณบ่ายสามไปถึงตอนเย็นเลย แล้วประเด็นคือหัวสวยหัวใหญ่ใบแข็งแรง เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแสงแดดเนี่ยแหละครับตัวปัญหา และนี่ครับเก็บ radish เสร็จแล้ว และต่อไปก็ไปเก็บมะเขือไข่เต่าม่วงกันต่อ มะเขืออันเนี้ยโอ๊คปลูกไว้ทั้งหมดสี่ต้น ส่วนตัวโอ๊คก็ไม่ได้ชอบกินอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เห็นลูกมันเล็กๆม่วงๆน่ารักดี ก็เลยปลูกเอาไว้ โอ๊คจะไม่ค่อยได้กินสดสักเท่าไหร่ แต่เอาไปทำเป็นกับข้าว และเดี๋ยวจะมาบอกว่าเอาไปทำอะไรในคลิปต่อไป เก็บมาแล้วก็ได้มาประมาณนึง แล้วก็จะไปเก็บฟักทองที่เหลืออยู่หนึ่งลูก เก็บเอามาต้มแล้วก็ไว้กินกับน้ำผึ้งครับ แล้วก็มาเก็บผักสลัดที่ยังตัดไม่หมด ต้นเริ่มแก่เริ่มยาวทรงแปลกๆแล้วครับ โอก็จะเลือกตัดที่ยังดูกินได้ไม่แก่เกินไป ถ้าถามว่าทำไมปล่อยไว้แบบนี้ คือกินกันไม่ทันจริงๆครับ แบ่งกินกับแฟนสองคนเอง เรียบร้อยครับ ผักของเราในรอบนี้เต็มไม้เต็มมือกันไปหมด โอขอเอาไปเก็บก่อนนะครับ